สวัสดีครับ อู๊ดนะครับ Eootdy Channel นะครับ วันนี้ก็ได้เวลามาอัปเดต การเพาะเมล็ดกล้วยตานีด่างสักทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีงอกขึ้นบ้างไหม หรือว่าจะ ไม่รอดหรือว่าเน่านะครับ อันนี้เพาะมาประมาณเกือบ เกือบสองเดือนนะครับ เดือนกว่า นี่น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราเราลองบีบกดดูนะครับ เห็นไหมฮะ กดบีบมันก็จะ แตก อย่างนี้คือเน่านะครับ อยู่เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ไม่มี วี่แววที่จะงอกเลยนะครับ พอเราบีบตัวเมล็ดเนี่ยก็จะ แตกละเอียดนะครับ มาดูอีกกล่องนึงนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มี รากออกมาเลยนะครับ สรุปก็คือการเพาะเมล็ดกล้วยตานีตานีด่างของผมเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการเลือกเมล็ดที่มาเพาะนะครับ ผมอาจจะได้เมล็ดมาไม่ดีแล้ว มันมันเลยไม่ติดก็เป็นได้ ซึ่งวิธีการเพาะผมก็ศึกษาข้อมูลมาแล้วนะครับ หลายๆท่านก็ทำเช่นเดียวกับผมก็ติดนะครับ ผมลองไปถามพี่ๆที่มีประสบการณ์ท่านหนึ่งเขาก็บอกมาว่า มัน น่าจะเป็นที่การเลือกเมล็ดพันธุ์ครับ การเพาะนี่ไม่ใช่ว่าไม่ติดนะครับติดครับแต่เราต้องได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีมาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ ไม่หนุ่มเกินไปมันต้องแก่สุกงอมครับแล้วก็ เราถึงนำมาชำ หนึ่งกล้วยหนึ่งใบเนี่ย อาจจะ ไม่ติด เมล็ดเนี่ยอาจจะไม่ติดทุกทุกเมล็ดนะครับ อาจจะติดแค่ สมมุติเราชำชำสักประมาณยี่สิบเมล็ดเนี่ยอาจจะติดแค่ สามถึงสี่ เมล็ดก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือทดลองแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์หากใครที่เป็นมือใหม่สายลุ้นต่างๆนะครับก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วลองมาเพาะกันครับ